วันนี้เรามาเจาะลึกกับเจ้า Mercedes-AMG จี ที หกสิบสาม โฟร์ แมติก Plus กันครับ ที่ต้องบอกว่าเป็นรถนำเข้าทั้งคัน มาจำหน่ายในประเทศไทย ขนาดและมิติตัวถังเทียบกับรุ่นเดิม ยาวกว่ารุ่นเดิม ความกว้างลดลง สูงขึ้น และระยะฐานล้อเพิ่มขึ้น Mercedes-AMG จี ที หกสิบสาม โฟร์ แมติก Plus ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์รหัส เอ็ม หนึ่งเจ็ดเจ็ด เบนซิน วี แปด สูบ ขนาด สี่จุดศูนย์ ลิตร สามพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ซีซี พ่วงระบบอากาศ Bi-Turbocharged ให้กำลังสูงสุด ห้าร้อยแปดสิบห้า แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ แปดร้อย นิวตันเมตร ทำงานจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ เก้า จังหวะ เอ เอ็ม จี Speed Shift Multi Clutch Transmission เก้า จี ขับเคลื่อน สี่ ล้อ โฟร์ แมติก Plus อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำได้ใน สามจุดสอง วินาที ความเร็วสูงสุด สามร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เบรกสมรรถนะสูง เอ เอ็ม จี High Performance Brake System และช่วงล่างแบบ เอ เอ็ม จี Light Drive Control Sport Suspension อุปกรณ์มาตรฐานที่ Mercedes-AMG ให้มา ตัวถังแบบ Wide Body กระจังหน้า เอ เอ็ม จี Specific Radiator Grille ไฟหน้าแบบ Digital Light ระบบไฟด้านข้างประตูแบบ เอ เอ็ม จี Light Display สปอยเลอร์หลัง จี ที Wing ล้ออัลลอย เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้ว หน้าจอชุดมาตรวัด เอ เอ็ม จี Specific Indicator ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว หน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาด สิบเอ็ดจุดเก้า นิ้ว ปรับได้ สิบสองถึงสามสิบสอง องศา พวงมาลัยแบบ เอ เอ็ม จี Performance Steering Wheel เบาะนั่งคู่หน้าแบบ เอ เอ็ม จี Sport Seat ระบบถ่ายทอดเสียงเครื่องยนต์ และเทอร์โบ เอ เอ็ม จี Real Performance Sound ปรับได้ สี่ รูปแบบ Sporty Discreet Balance Motor Sporty Emotive Powerful ระบบช่วยเหลือการขับขี่แบบ Driving Assistance Package และระบบควบคุมการเลี้ยวด้วยล้อหลัง Mercedes-AMG จี ที หกสิบสาม โฟร์ แมติก Plus มีให้เลือก เจ็ด สี ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สิบห้าล้านเก้าแสน บาท